ภารกิจนี้ไม่ง่ายนัก เมื่อผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นหญิงชราวัย แปดสิบสี่ ปี ในชุมชนคลองตาสอนเขตลาดกระบัง หญิงชราเป็นผู้ป่วยติดเตียงและโรคมะเร็ง ทำให้กลุ่มเส้นด้ายต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลโดยเร็ว ครอบครัวนี้มีสมาชิก สาม คน ติดเชื้อ สอง คน คือหญิงชราและลูกสาวที่อาการไม่รุนแรง จึงรักษาตัวที่บ้าน หากย้อนไปเมื่อ สอง หรือ สาม เดือนก่อน เตียงในโรงพยาบาลอาจไม่เพียงพอสำหรับหญิงชราเหมือนวันนี้ เพราะวิกฤตผู้ป่วยล้น เตียงเต็ม ทำให้ผู้สูงอายุบางคนเสียชีวิตในบ้านพัก
ผมว่าตอนนี้สังคมมันผ่านช่วงเวลาที่ตื่นตระหนกแบบขีดสุดไปแล้วระดับหนึ่ง คนทั่วไปก็เริ่มมีความเข้าใจกันเองบ้างอยู่พอมากขึ้นกว่าเดิมแล้วกันครับว่าถ้าถ้าอายุไม่เกินหกสิบไม่มีเจ็ดโรคเสี่ยง ร่างกายมันก็มีโอกาสจะจะต่อสู้ได้เองระดับหนึ่งเพราะฉะนั้น คนที่เสียชีวิตส่วนมากที่เราเจอหรืออาการหนักก็ต้องอายุหกสิบปีขึ้นไปอยู่แล้วครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่ระบบสาธารณสุขมันรองรับไม่ทัน ภาพเสียชีวิตที่บ้านที่อยู่อาศัยหรือข้างถนนจึงเป็นผู้สูงอายุแทบทั้งหมดครับ
ผู้ป่วยอาการหนักในห้องความดันลบของหอผู้ป่วยวิกฤตเมฆสวรรค์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ เดือนกรกฎาคม โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ออกหลักเกณฑ์พิจารณาไม่ใส่ท่อช่วยหายใจ ภายใต้กฎหมายสองกรณี ทั้งผู้ป่วยที่แสดงเจตนาล่วงหน้า และอีกกลุ่มอายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไป ป่วยโรคมะเร็งหรือเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้าย เพื่อให้จากไปอย่างสงบ
ผู้ที่ไม่ได้ใส่ท่อเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบด้วยกันสองส่วนนะครับก็คือว่าเข้าเกณฑ์เรื่องของตัวการดูแลแบบประคับประคองเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในอดีตก็มีเกณฑ์ตรงนี้ชัดเจนนะครับ อันที่สองก็คือว่ามีเรื่องของการติดโควิดนะครับ ซึ่งเราเห็นปลายทางแน่ว่า โอกาสของท่านท่านเหล่านี้ในการใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากนะครับ และนะครับอัตราการเสียชีวิตหลังจาก ใส่ท่อช่วยหายใจแล้วเนี่ยก็คือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นองค์ประกอบที่สองส่วนที่สำคัญในการที่เป็นในเรื่องของ กฎหรือว่าเกณฑ์ในเรื่องของการไม่ใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ
ร่างกายที่ถดถอยไปตามวัย ภาวะโรคประจำตัว และบางส่วนยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ล้วนเป็นปัจจัยให้ผู้สูงอายุเสี่ยงเสียชีวิตหากติดเชื้อ และเป็นการสูญเสียแบบกระทันหัน คนในครอบครัวไม่ทันตั้งรับ แม้รักษาตัวในโรงพยาบาล ลูกหลานก็เข้าไปเยี่ยมหรือดูแลไม่ได้ ต่างจากผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นโรคอื่น งานฌาปนกิจก็เกิดขึ้นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในรูปแบบพิเศษ ต่างไปจากวิถีของสังคมไทยที่ปฏิบัติกันมา
คนไทยเราเองเนี่ยปกติถ้าเป็นผู้สูงอายุเนี่ยก็อยากให้มีใครอยู่ใกล้ตัวใกล้ใจโดยเฉพาะเวลาที่จะจากโลกนี้ไปนะคะ เพราะว่าก็มองว่าถ้ามีญาติพี่น้องอยู่ห้อมห้อมล้อมเนี่ยก็จะอบอุ่นแล้วก็จะไปดีมีการบอกทางนำทางให้ไปสู่ ภพภูมิที่ดีอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าพอที่เจ็บป่วยอยู่โดดเดี่ยวแล้วก็พอตอนจะเสียชีวิตก็ไม่มีใครอยู่ด้วยเราก็ไม่รู้ว่าท่านได้จากโลกนี้ไปอย่างดีหรืออย่างสง่างามตามที่ท่านหวังหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีใครรู้แถมคนไทยเราเนี่ย พอเมื่อท่านสิ้นชีวิตลงเราก็พยายามที่จะมีพิธีกรรมต่างๆที่จะระลึกถึงพระคุณท่านนะคะ หรือว่าให้ท่านได้เข้าสู่ฟังธรรมอะไรต่างๆนะคะ ก่อนที่จะมีการ ฌาปนกิจอะไรต่างๆเนี่ยพิธีกรรมพวกนี้หายไปหมดเลยนะคะ
ในผู้สูงอายุทุกๆสิบคนที่ติดเชื้อ จะมีหนึ่งคนเสียชีวิต เป็นอัตราที่สูงมากเมื่อเทียบกับคนอายุน้อย เพราะใน หนึ่งพัน คนที่ติดเชื้อ จะมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน แม้ภาครัฐจะเร่งฉีดวัคซีนให้ผู้สูงอายุ แต่ผู้เสียชีวิตรายวันเกือบร้อยละเจ็ดสิบ ยังเป็นผู้สูงอายุ และนับเป็นความท้าทายของระบบสาธารณสุข ในสถานการณ์ที่ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัย ท่ามกลางโรคระบาดที่ยังไม่สิ้นสุด Patra Chuanchom ไทย พี บี เอส รายงาน